สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะเราก็จะมาถักสัญลักษณ์ตัวนี้กัน ครูได้วางแพทสัญลักษณ์ไว้หน้าวิดีโอแล้วนะคะอันนี้ครูมาเขียนให้ดูแล้วก็มาอธิบายเฉยๆนะคะเออมันจะเป็นตัว V นะคะมันจะเป็นตัว V แล้วก็มีตัว X อยู่ตรงกลางนะคะถ้าเจอสัญลักษณ์แบบนี้ลักษณะของการถักจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ครูใช้ไหมต่างสีเนาะจะได้มองเห็นชัด นะคะเราจะขึ้นต้นด้วย โซ่หนึ่ง นะคะขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่ง แทงลงมานี้ แล้วก็ดึงออกไป เราทำ X หรือคอทอนะคะ อีกหนึ่งครั้งแทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป สรุปแล้วช่องหนึ่งเนี่ยเราจะทำสองครั้ง อ่ะ แทงลงไปพันขึ้นมา พันออกไป ลงซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ แทงลงไปพันขึ้นมาให้ได้สองห่วงแบบนี้ แล้วจึงพันออกไป ลงอีกครั้งค่ะ เมื่อครบสองแล้วลงช่องถัดไป ลงช่องถัดไป อ่านะคะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ มองเห็นไหมคะ มันเป็นวิธีการ มันเป็นถ้าเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะมันก็คือการถัก X หรือคอทอลงซ้ำช่องเดิมนะคะ มันจะเป็นวิธีการขยายขยายลาย X เนี่ย อ่า นะคะ เราลงซ้ำมันก็ต้องขยายอยู่แล้ว อ่าลักษณะของงานแบบนี้จะเจอได้ในการถักกระเป๋าหรือถักหมวก เรามาดูลักษณะของลายนะคะเมื่อเราถักครบทุกหลักมันก็จะย้วยออกอย่างนี้เห็นไหม ว่ามันก็จะบานออก นะคะอันนี้เป็นการขยายลายโดยใช้ ลาย X อันนี้จะเจอในวิธีการอาจจะเจอในลักษณะของการถักหมวกนะคะหรือการถัก โครเชต์ที่เป็นกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าเราจะต้องถัก X หรือคอทอลงซ้ำหลักเดิม เมื่อเราถักเหมือนเดิมนะคะ คือเราถักลงซ้ำช่องละสอง เหมือนเดิมนะคะ อันนี้แถวแรกที่ครูถักนะคะ พอแถวที่สองครูก็ทำเหมือนเดิม คือลงซ้ำ หลักละสองครั้ง ลักษณะของชิ้นงานมันก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะว่ามันเป็นการขยายงาน อ่า ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ